สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 20 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น 320D Dog นะครับก็คือรหัสเป็นตัว D มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็แน่นอนเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ความเร็วตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งก็หมายความว่าพวกการทำงานของเขานะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้ไวนะครับกว่ารุ่นเก่านะแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่นะฮะก็เป็นรถขุด 20 ตันนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับสเปคใบแท็กใหญ่พิเศษนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเป็นใบแท็กใหญ่พิเศษนะถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการรถขุด 20 ตันนะครับเอาไปลงงานเลนนะครับลงเลนหรือว่าลงดินเลนเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะไม่ต้องห่วงว่าเขาจะจมเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของ boom arm นะครับก็มาสวยนะไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็แน่นอนตัวนี้ก็จะมีตะขอนะครับยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสไตล์รถขุดญี่ปุ่นนะจะมีมาให้ทุกคันนะครับนี่นะฮะบุ้งกี่ก็มาสวยนะเนื้อเต็มนะครับแล้วก็เป็นบุ้งกี่ CAT แท้นะครับไม่ได้เอามาสลับสับเปลี่ยนนะนี่นะฮะเนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะบุ้งกี่สวยมากนะตัวนี้นะครับนี่บุ้งกี่ CAT นะครับ นี่นะครับสภาพรอบคันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างแน่นอน ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของนะครับตัวนี้ติดมาให้แน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะตามสไตล์รถขุดทั่วไปเลยนะครับเอาไว้เพื่อสำหรับแบบเราเก็บพวกกระบอกอัจจระบีนะครับประจงประแจหรือว่าอะไรเล็บนะฮะบุ้งกี่สำรองเนี่ยก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูปั๊มไฮดรอลิกกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ พอเปิดขึ้นมานะครับปั๊มไฮดรอลิกของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะสภาพปั๊มเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาเลยนะครับนี่นะฮะแห้งดีหมดนะครับให้ดูสายนะครับ แห้งกริบนะฮะนี่ตรงพื้นท้องไม่มีน้ำนะครับ แห้งดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะด้านข้างของเขานะครับก็จะตีตา 320D บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเป็นรถขุด 20 ตันนะนี่นะฮะด้านหลังก็จะมีโลโก้ CAT เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะบึกบึนนะครับงานหินงานทรายงานหนักๆนะฮะต้องเขาเลยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวมาดูแผงหม้อน้ำกันบ้างนะครับในส่วนของด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะแล้วก็พวกกรองอากาศแบตเตอรี่นะครับเวลาเรา service เนี่ยก็สามารถมาเปิดฝั่งนี้ service ได้เลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถขุดของ CATERPILLAR นะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยติดมาให้ทุกคันเลยนะครับเพื่อในกรณีที่แบบว่าเราหยุดใช้งานนะฮะหยุดใช้งานรถนานๆอย่างเช่นวันหยุดเทศกาลนะฮะเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกนี้นะฮะเวลาที่เราหยุดใช้งานยาวๆเนี่ยก็สามารถมาปิดสวิตช์แบตตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นะฮะกันแบตไหลไปในตัวได้นั่นเองนะครับก็ออกแบบมาดีมากๆนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะมีตัว สลับ control นะฮะตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อในกรณีที่แบบว่าหน้างานของเรามีคนขับหลายคนนะฮะบางทีเนี่ยคนขับแต่ละท่านก็ถนัดการขับ control ที่ไม่เหมือนกันนะครับเราก็สามารถมาสลับตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายใช้เวลานานๆเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะนี่เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ สภาพหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็สภาพแพ control นะฮะแล้วก็มอเตอร์สวิงของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับเนี่ยแห้งกิ๊กเลยนะครับ สวยนะคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับผมเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C6.4 นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยนะฮะของเจ้าตัว Caterpillar 320D Dog คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพนะฮะใกล้ๆของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับ นี่นะสภาพเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยดีทุกจุดเลยนะครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ด้วยความที่เขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับผมเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างเงียบดีมากๆนะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็เป็นข้อดีนะครับของพวกเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปนะฮะไปลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงตัวเดินของเจ้าตัว 320D คันนี้กันนะครับ นี่นะครับตัดขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว Caterpillar 320D Dog คันนี้นะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับเบาะของเขาก็จะตีตาโลโก้ Cat แบบนี้เลยนะครับนี่เท่มากๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับชึบ นี่นะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับแอร์เนี่ยมาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับตะกี้ขึ้นมาหนาวเลยนะครับปรับอุณหภูมิไม่ทันเลยนะฮะแอร์เย็นพร้อมใช้นะก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะฮะพวกระบบแอร์อะไรพวกนี้ก็จะมาค่อนข้างพร้อมอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ หน้าตานะฮะคอนโซลก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ฮะ ขวานะครับ ซ้ายนะฮะ นี่นะฮะ ในส่วนของตัวเดินเนี่ยถือว่าทำงานได้สู้แรงดีมากๆนะบิดตัวไปมาแบบสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวลอง control กันบ้างนะครับ อันนี้ขึ้นลงนะ ฮะ ความหงายบุ้งกี่นะครับ นะฮะสวิงซ้ายขวานะ นี่นะครับ กวักบูมเขาออกนะครับในส่วนของระบบ control หรือว่าระบบไฮดรอลิกต่างๆของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับลูกค้าครับนี่นะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูบ้างนะครับผม Test ปั๊มนะครับนี่นะฮะก็ยกตัวลอยขึ้นได้นิ่มๆสบายๆเลยนะครับในส่วนของปั๊มก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่ลองเป็นรอบต่ำให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะก็กดขึ้นลงได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของระบบการใช้งานของเขานะฮะไฮดรอลิกเนี่ยครบนะฮะปั๊มแรงนะฮะแล้วก็ตัวเดินเนี่ยก็แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะครับ 320 D-Dog คันนี้นะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับละเอียดละเอียดให้ลูกค้าได้ดูนะฮะกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเดี๋ยวจะส่งให้ดูกันทางไลน์นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องนะฮะปั๊มนะฮะไฮดรอลิกปั๊มตัวเดินเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR 320 D-Dog คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ